ต่างทำงานทีก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาคุยกันนอกจากเวลากินข้าวเวลากินข้าวยังไม่ได้กินพร้อมกันเลย ไม่น่าหรอกเมื่อเช้านี้ถึงไม่เห็นมากินข้าวเนาะ
ใกล้ปีมั้ง ใกล้ปีแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่ค่ะ อัปเดตกันต่อ ชื่อ เผลอแป๊บเดียวตอนนี้นะคะ ลุงพลทำการ ก่ออิฐบล็อกขึ้นนะคะ ตอนนี้น่าจะได้ แถวแรกเสร็จแล้ว เผลอแป๊บเดียวแถวแรกเสร็จแล้วกำลังขึ้นแถวที่2หรือ ก้อนที่2นะคะ ของแถวที่2เมื่อกี้นี้ได้ทำการถามลุงพลแล้วนะคะ แอดก็ลืมตอบคำถามก่อนหน้านี้ที่ถามว่า แล้วหลังไหน
ประมาณ
บ้านที่ลุงสร้างให้เนี่ยเป็นของ
ไปแต่งหน้ามั้ย
แอดเต๋อ ซึ่งหนูก็ยังไม่รู้
ป๋า ไปแต่งหน้ามั้ย
แต่งน้ำค่ะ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 
แหล่งน้ำ ลุงได้บอกแล้วนะคะ นี่แหละค่ะหลังนี้แหละ หลังที่ลุงกำลังก่ออิฐบล็อกเนี่ยแหละค่ะ เป็นบ้านของแอดเต๋อนั่นเอง นี่พี่ดิศรก็ไปเอาของนะคะ
แล้วหลังนี้ล่ะเป็นของ
เมื่อกี้ ไอ้สอนอะไรเมื่อกี้
ไปเอาน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวก็มาแป๊บนึง ลุงจะเอาอะไรคะ
ให้สอนเราเครื่องเชื่อม อยู่ห้องครัวกลาง
เครื่องเชื่อม อ๋อ
เชื่อมเหล็กสองกับครีมตัดเหล็ก
อยู่ในครัวกลางใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูเดินไป
ใช่ห้องเก็บของ ข้อตะปูมั้ย
เครื่องตัดเหล็ก
ข้อตะปูมั้ย
โอเค เดี๋ยวแอดมานะทุกคน ฝากกล้องไว้กับบ้านหลังนี้
เอาตะปูขึ้นประดาน มาเสียบ มาเบิ้ง เป็นแถวเป็นแถวแล้วก็จะเป็นแนว งั้นมันจะไม่ตรง ไม่ตรงมันจะเบี้ยว มันจะทำหาช่องอ่ะ มันจะมาช่างไหนทำเนี่ย
ช่างใหญ่ ช่างใหญ่แห่งจำปาดง
ผสมที่ละกะคู่ปะ
ฮะ
ผสมที่ละกะแป้งอ่ะ
อืม
สะมาผสมที่ละกะแป้ง อย่าไปตีปูนแตกเยอะมันจะแข็งก่อน เพราะว่าค่อยก่อไม่เร็วเท่าไหร่ ค่อยก็ไม่ได้ก่อนานแล้ว โอ้โหคือผงแท้มันค่อยตุ่นได้
เอาก่อยอีบ่
มันค่อยตุ่นได้ครับ มันค่อย
เอาน้ำใส่อีบ่คุณลูก
มันไม่ใช่ก๋วยตุ๋นนะจ๊ะ
โอ้ย มือใหม่เนาะหัดทำ
อย่าหัดบ่อยหลายให้มันเป็นมืออาชีพหน่อย อย่าหัดบ่อยหลาย
เดี๋ยวมาเรียน เดี๋ยวมาเรียนรู้เดี๋ยวค่อยเป็น
ป้าดาน้ำดื่มนะคะ
อืม
น้ำดื่มนะ น้ำดื่มนะคะ
อืม
ไหนดีลุงน้ำดื่ม
โอ้ยดูว่าเป็นที่เขาเป็นแล้ว ปล่อยเขา
ไฟเบอร์บอกลุง
เครื่องเชื่อม
ตู้เชื่อมด้วย
ตู้เชื่อมไม่ใช่ไฟเบอร์ตู้เชื่อม
เอาลุกไปบอกเครื่องตัดเหล็ก โอ้ยเจ้า ตู้เชื่อมนะเดี๋ยวไปเอาใหม่
ไฟเบอร์ไม่ได้ใช้หรอก ใช้ทำอะไรแล้วก่อปูนไปใช้ตัดเอง
เอาใหม่เครื่องเชื่อมค่ะเครื่องเชื่อม
เครื่องเชื่อม
ไปกลับไปจะได้พร้อมๆ
อย่าบ่นอย่าบ่นเวลาเมียสั่งให้ทำอะไรทำ สอนห้ามบ่นนะเมียสั่งให้ทำต้องทำนะ
เชื่อลุงแล้วจะดี
เชื่อเมียแล้วจะดี
อืม
เฮียพูดหลายคำพอพูดคำเดียว
ครับ
ครับ
สั่งแนะนำช่องทาง ขอขอบคุณค่ะ
ต่อกันเลยนะคะ
ครับ เพื่อน
ล่าสุดคือด้านหน้าตอนนี้นะคะ ร้องกันลั่นเลยพี่แอนนี่กรี๊ดดังมากจนมาถึงนี่ อู้ได้ยินเสียงไหมคะนู่นนู่นนู่น
ใจแอนจะได้เต็มอีกหรือบ่
ต้องเลขเกี่ยวกับลุงกับป้าแน่เลยพี่อดิศรเช็คซิว่าเลขออกตัวไหน
ไม่ได้รู้หรอก
สงสัย
คือเขาร้องกันลั่นมากแสดงว่า
ทำเป้า
เลข
เลขท้ายสองตัว73
เลย
อู้เลขท้าย2 ตัว73
ไข่ลุงว่ะ
37เอ้าก็เมื่อวาน37ใช่ไหม73
73
สามไม่ได้เกี่ยวกับค่อยเลย
เจ็ดแอน
อ๋อ
ค่อย78
แล้วแต่พี่แอนหัวอร่อยมาก
อ๋อ
เสียงหัวดังลั่นทุ่งเลย
73มาจากไหนอ่ะ
นะ73มาจากไหน
เดี๋ยวรอลุ้น
เพื่อนได้เลขเด็ดมาจากไหนกัน73เลขหน้า3ตัว 420แล้วก็ 800เลขท้าย3ตัว355
อ่ะตอนนี้ก็เสิร์ฟปูนให้กับลุงนะคะ
544รอลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวเรามาลุ้นรางวัลที่1ว่าจะออกตัวไหน นี่แหละค่ะ
ใครซื้อ73ก็ถูกเลขล่าง2ตัวเนาะ เลข2ตัว73มาจากไหน
เลขประทัดเลขอะไรอ่ะ
นะ เลขประทัด มัน4ชุด
ไปหุ่นไม่อีบอกอีกนะ
มาเลย
เข้าอย่างเดียวนะ
มีใครมาตะเอ
อ้าว
โอ
มีคนโท้รหา
เอ้าโหมีคนโทรหาป้าไทยบ้านมารายงานตัว อ๋อโทรศัพท์ลุงเหรอ
มาขับลุง
ไม่ลุงพันธุ์ซะบ่ เมื่อกี้เอาโทรศัพท์ให้ลุง
ค่อยบอก
เลขที่ออกนะคะทั้งบนทั้งล่าง
โอ้โห
73
FC ปตเฮลั่นทุ่ง
ป้าแตนโทรมาหาลุงพลโอ้โหนะคะ
โอ้
พี่แอนก็กรี๊ดลั่นนะคะที่รู้ๆคร่าวๆตอนนี้คือ
มีใครถูกบ้าง
พี่มนถูก
มีมันถูกพี่แอนถูก
พี่แอนถูก
และ FC
ป้าแตนก็น่าจะถูก
ถูก
FC ก็น่าจะถูก
ถูก
โอ้ย
ป้าที่บ้านถูกไหม
ไม่ถูกไม่ได้เล่นหวย
โอ
ไม่เล่นหวยเหรอ
้ป้าไทยบ้านไม่เล่น
แล้วเล่นอะไรอ่ะ
ไม่ได้เล่นอะไรเลยหวยเหย
อืม
แต่ถ้าไปถินอยู่ก็ไม่แน่
โอ้
อืม
เป็นไงบ้างคะ FC มีโชคมีลาภกันไหมคะ เลขป้าแตนจุดธูปนะคะ73
73มา องค์พระพรหมให้โชคอีกแล้วครับท่าน
โอ้อันนี้คือลุงก่ออิฐบล็อกคนเดียวนะคะทุกคนได้3แถวแล้วแล้วมันจะทำได้ประมาณกี่แถวอะ
สี่
ประมาณ4
สี่แถวแล้วก็ขึ้นวงกบประตูหน้าต่าง ถ้าลุงใส่นะถ้าไม่ใส่ก็
ไปทุกเรื่อง
อาจจะใส่วันหลังหรือเปล่า
อ่า ก็ประมาณนั้นแหละก็ต้องสี่แถวก่อนแล้วก็ทำอ่า
อันนี้คือรอผสมปูนแล้วก็เสิร์ฟเท่านั้น
แมน
ข้างเก่ายัง
อืม ทำคาน
ข้างเก่ายัง
ยัง ลุงอีกนานอ่ะ
ตอนนี้นะคะก็ทำในส่วนของการ ก่ออิฐบล็อกนะคะทำบ้านให้กับแอดมินซึ่งบ้านหลังนี้ก็คือ ลุงทำบ้านให้กับแอดมินนะคะเป็นแอดเตอร์นะคะแอดเตอร์ ก็จะติดกับบ้านเมฆนะคะติดกับบ้านเมฆ ส่วนหลังด้านขวานี้ก็น่าจะเป็นทีมแอดมินบริษัทนะคะสาวๆ
คือชอบเลี้ยงไก่ชน
อืม
ชอบเลี้ยงไก่ชน
อ๋อชอบเลี้ยงไก่ชน
เลยแบบไม่รู้จะไก่ไปไว้ไหนไงไม่รู้แบ่งไก่
อืม
ก็ประมาณนี้นะคะ FC ทุกท่านฝากผลิตภัณฑ์ของ TP Skin ทุกผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ
ก็เลยยากเลยชอบเลี้ยงไก่
ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีมเซรั่ม ซีบัคคอนพลัสเบต้ากลูแคน TP Coffee TP โกโก้เสื้องปู่ปาริจิตนะคะ ที่เบอร์โทร 0927947526 อย่าลืมสนับสนุน
เลี้ยงไก่
อย่าลืมสั่งแนะนำช่องอดิศรแฟมิลี่กันเยอะๆนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ FC นะคะที่ บางครั้งบางทีเนี่ยท่านก็ สั่งผลิตภัณฑ์อาจจะเป็น กาแฟโกโก้นะคะ ส่งมาให้2แอดนะคะ รวมถึง
สี่ชั้นอ่ะ
เจลอาบน้ำเนาะที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ
สี่แถวแล้วก็
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เทคานด้วยลุง เทคานอ่ะ ใส่ลูกกบ